แต่ยินข่าวว่าเป็นไดก็ถึงไล่ออกจากในห้องวะที่
ครับถืกไล่ออก ตอนแรกบ้านบ่จ่ายครับค่าห้องเพิ่น2 เดือนกันฮอดเดือนที่3เพิ่นสิไล่ออก
ว่า
บ่เปลี่ยนไปดังคาดครับเพิ่นไล่ออกแต่เดือนที่2นี่ล่ะ <laughs> ไล่ออกจากห้องเช่า
เดี๋ยวมาลั่นจอดพ่อ FC ตัวจริงมาอีกแล้ว ของแท้ป่ะเนี่ย
สวัสดีครับ
ของแท้แล้วมาอีกแล้วของแท้
ปล่อยแอดมากแล้วมื้อนี้
FC ตัวจริงของหญิงนี่
เลิกดี
ไปฮอดใจหมดเลย
นี่ท่านมีงานมันจันทร์ล่องานตอนแรกครับ
เปิดช่องไม่ซื้อว่าช่องหยังเกาะ
เสื้อฟ้า Channel แต่ว่าบ่ทันได้ขึ้น
เอากำลังขึ้นบ่ขยันลงคลิปเลยไม่น้อยเห็นว่ากันได
เออบ่ทันได้ขึ้น
ลงคลิปฝากพี่น้องมากดติดตามนั่นเลย
แต่ว่าแอดมางลงซื้อไว้แล้วล่ะ
เสื้อฟ้า Channel
ครับแต่ว่าท่านได้ขึ้นเพื่อซื้อเสือฟ้าซื้อๆยังขึ้นเนี่ย ZVO ยังอยู่ VO 6อยู่
เจ้
ครับ
เอาข่อยพิมพ์มันก็ขึ้นได้เสื้อฟ้า Channel ก็ได้
มันขึ้นอยู่บ่
เออ
แต่ละอันผมถ่ายคลิปลงมันเป็นนั่นเสื้ออันนั้นอยู่คือเก่าอยู่
เออ
ถ่ายเป็นนั่น ZV6 คือเก่า
เดี๋ยวนี่คลิปนี้สิไปลงให้เด้อ
มันบ่ทันได้เด้งที่วันบ่ทันได้เด้งมันเฮ็ดบ่เป็นบ่เมื่อนั้นนั่นเอาเหตุการณ์ต่อเนื่องเนาะ
เมื่อใดล่ะ
เมื่อที่ถ่ายเมื่อนั้นเมื่อได้งานไปอุดรนะ
เออ
พ้อกันอยู่ข้างทางอ่ะนะ
เออ
เมื่อนั้นนั่นที่ผมว่าวันเสาร์ผมไปอันอุดรเนาะ
เออ
วันอาทิตย์ผมไปชุมแพต่อแม่นบ่
แม่น
กะว่าวันเสาร์อันขึ้นมาแล้ว
เออ
ที่ว่าอันค้างค่าเช่าอยู่2 เดือนน่ะ
เป็นไงล่ะ
เขาให้ออกแล้ว
เขาไล่ออกเลยบ่โอ้ตาย เอ้าเขาเจ้าก็ยังบอก อันของคาถาอุ้งอิงอุ้งอิงนู่นเด้ FC ก็ได้
ตองอยู่แต่ว่าไอ้บ่รู้ว่าไอ้สิดีคืออ้ายเขาเจ้าไล่ออกจากห้องเช่า
เออ
ก็เลยได้ไปอยู่บ้านเป็นหลังบัดนี้ <laughs> ก็บ่รู้คือกันว่าเขาเจ้าหวังดีคือหวังร้ายนำไล่ออกจากห้องเช่าค่าห้องค่าเช่าอันไอ้ค่าเช่าห้องนะค่าน้ำค่าไฟมัน3,500เนาะ
อืม
2 เดือนก็ประมาณ7,000นี่แหละ
อืม
เขาเจ้าเลยไล่ออกจากกันห้องเช่าแล้ว
ไปหาหม่องใหม่แล้ว
ให้ไปอยู่เป็นหลัง <laughs> แต่ว่าแต่พอก้าวของเซายังบ่มีจะมีบ่มีปัญญาเสียชั่วสิไปอยู่บ้านเป็นหลังสิบ่หนักกว่าเก่าเรือแม่นบ่หั่นน่ะ
อืม
ครับบ้านเป็นหลังก็มีหลายห้องเนาะมันก็สิแพงกว่าเก่าตัวห้องเช่าก็มีห้องเดียวนึงเนาะแม่นบ่หั่นมันก็บ่แพงเท่าอันบ้านเป็นหลังบ่แต่ว่าก็งงเลยอย่างว่าเพิ่นไล่ไปอยู่บ้านเป็นหลังแหม
อืม
บ่มีหม่องอยู่ก็สิได้อยู่ตัว
เจ้าของผู้เพิ่นไล่ออกบ่เพิ่นให้ไปอยู่เป็นหลัง
ไปอยู่เป็นหลัง
โอ้บ่แม่นไล่ออกจากห้องแล้วไล่หนีเลยไล่ออกไปอยู่เป็นหลังตัวนี่
ไล่ออกไปอยู่เป็นหลัง
บ้านนี้หลังหนึงค่าเช่าแพงบ่
เดือนละ3,000 ค่าน้ำค่าไฟต่างหาก
โอ้ 3,000ก็ถือผู้ละพันอยู่สามคน
<laughs> อยู่
เมีย
อยู่กับลูกกับหลานกับเมียนี่
เออสี่คน
หารเนี่ยหารได้ไงกระจายผู้เดียวคือเก่าแม่ หารสามหารสี่ แต่ว่าผู้จ่ายจ่ายผู้เดียวนะ จ่ายเป็นเอฟซีจ่ายก็
เอาสู้ไป
ผมก็เงือดที่เขาเจ้าเวียง เขาเจ้าคิดอิหยังกับแต่เฮาเนาะ เครดิตอิหยังคือสิดีแท้
เออ
บ่จ่ายค่าห้อง 2 เดือนเขาเจ้าไล่ออกนะ ให้ไปอยู่บ้านเป็นหลังแทนบัดนี้โอ้ย
เออ
เขาเจ้า เจ้าว่านี่ล่ะ คาถาอุ๋งอิ๋งกับคาถากับสวดมนต์อยู่ ท่องมนต์อยู่
เออ
แต่ว่าก็บ่รู้ว่ามันจะดีขึ้นแล้วไป
แต่ว่า
มองมาดีขึ้นนะ เพราะว่าจากอยู่ห้องเช่าไปอยู่ไปบ้านเป็นหลังแม่ ก็ถือว่าดีขึ้นตั๊ว เขามองในภาพ เขามองในแง่ดี
เออ
เออ มันอาจจะเป็นลางดี
ยังบ่ดี แต่ว่าอันเงินบ่ทันดกเลยติ
แม่น เอามองเป็นภาพ มองในมุมมันดีขึ้น ความหมาย
เออ
จากแต่กี้เฮาก็เช่าห้องอยู่ จนว่าเฮาบ่มีทางจ่ายเพิ่นล่ะ เพิ่นก็ยังไล่เฮาไปอยู่บ้านเป็นหลัง ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี ในเรื่องที่ว่ามันเป็นแบบแทบสิเป็นไปบ่ได้ แม่นบ่ จะไล่ออกจากห้องเช่าแล้วให้ไปอยู่บ้านเป็นหลัง แต่ว่ามันก็เป็นไปได้นะ
เออ
ก็แปลกอยู่ ผมก็ว่า เอ้า เขาเจ้าสิเชื่อเครดิตอีหยังกะด้อกะเดี้ย เครดิตเฮาน่ะ แต่ค่าห้องก็บ่จ่าย เพิ่นยังให้ไปอยู่บ้านเป็นหลัง เพิ่นคือกล้าให้เฮาอยู่ซะเด้ อันนี้ก็อยู่ไป อยู่ไป อาศัยว่า มื้อนี้เฮาอาจจะบ่ทันดีดอก แต่ว่ามื้อข้างหน้าเฮาอาจจะดีตรงนั้น เพราะว่ามันบ่แน่เด้ คนชีวิตพลิกผัน แต่เทพีอุ๋งอิ๋งลาวก็นอนอยู่ข้างคอกงัวเก่า บ่ทันโดนลาวก็ได้
เออ
สิอยู่คฤหาสน์แล้ว
ชีวิตบ่แน่
บ่แน่ บ่แน่ มีความหวังเด้
เออ มีความหวัง
บ่ว่ามัน คันว่าแย่ก็แย่ คันว่ามองในมุมที่ดีคือว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะ กำลังใจอยู่ตรงนั้นดิ ความมุ่งมั่นนะ อยากแอดนางว่าล่ะ มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ แล้วก็เชื่อว่าบารมีเทพีอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็สิซ่อยคือเก่านั่นล่ะ เพราะว่าเฮาก็ศรัทธาในเพิ่น แล้วก็สวดมนต์สวดหยัง ไอ้หลังจากอันนี้ไปแล้ว เรื่องลูกสาวบัดนี้ ลูกสาวได้งานแล้ว
โอ้ บ่ธรรมดาตัวเนี่ย
ได้งานแล้ว ได้ไอ้พนักงานเป็นอยู่หน้าฟรอนต์ หน้าฟรอนต์โรงแรมนะ เป็นพนักงาน
เป็นพนักงานโรงแรม
ครับ พนักงานอยู่หน้าฟรอนต์ที่ว่าเวลาลูกค้าเข้ามาเฮา
ตรงกับสาขาที่เรียนมาตัวนี้
แม่น แม่น ตรงกับสาขาที่เรียนมา ก็เลยว่า ก็มีก็ว่ารอเบิ่งรอลุ้นอีกว่าลูกสาวจะผ่านโปรบ่จังซี่นะ เขาสิเฮ็ดได้บ่
เขาก็เข้าได้ บ่ทันพอเดือนตัวนี้
ครับ บ่ หลังจากมาแต่พุ่นล่ะ
หลังจากท่องคาถาอุ๋งอิ๋งก็ลงคลิป
ครับ นั่นล่ะ เอฟซีก็บอกว่าบอกลูกสาวท่องคาถาอุ๋งอิ๋งเด้อ ก็ท่องอยู่ครับ ก็บอกลูกสาวคือกัน ก็บอกลูกสาวท่อง เจ้าของก็ท่องคือกัน แต่ว่าเฮามองในภาพรวม ก็น่าจะเป็นภาพรวมที่ดีขึ้นนะ ในมองในกำลังใจสู้เด้ ขนาดที่ว่าห้องเช่าบ่ได้จ่ายค่าเช่า เขาเจ้ายังให้ไปอยู่บ้านเป็นหลังนะ เขาเจ้าก็สิเชื่อมั่นในตัวเอฟซีอยู่
บ่ธรรมดาแล้ว คาถาอุ๋งอิ๋งนี่
<laughs> มันเป็นเรื่องที่ว่า มันปาฏิหาริย์แปลกๆ แปลกๆ อีหลีเด้ ธรรมดา โอ้ย เขาเจ้ามันบ่ค่อยมีคนให้โอกาสกันจังซั่นน่ะนะ แต่ค่าห้องก็ยังบ่ทันจ่าย ยังสิไปให้ไปอยู่บ้านเป็นหลัง ห้วย คันแม่นว่าภาษาบ้านเฮาว่าหนักหนาปาน ธ.ก.ส. แล้ว <laughs> <laughs> หนักหนาหนักหนาไปเรื่อยแล้ว แต่ว่าเขาเจ้าก็เชื่อมั่นเด้ เชื่อมั่นอยู่ เชื่อมั่นในตัวเอฟซีอยู่ ว่ามีความสามารถที่ว่าสิไปได้ครับ เขาจังกล้าให้ไปอยู่เนาะ บ้านเป็นหลัง เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเพิ่มเด้ บ่แม่นว่าน้อยลงเด้ ค่าใช้จ่าย
ค่าเช่าเพิ่มขึ้นอีก หลังจาก
ครับ
ค้างค่าเช่าบ้าน
2 เดือน
2 เดือน
ว่า
เจ้าของบ้านไล่
ไล่ออก
ไล่ออก
ไล่ออกจากห้องเช่า
ไปอยู่บ้านเป็นหลัง
ไปอยู่บ้านเป็นหลังบัดนี้
<laughs> ถือว่าบ่ธรรมดาแล้ว
บางคนก็สิบ่เชื่อว่ามันสิเป็นไปได้ มันมีอยู่บ่ มันเป็นไปได้อยู่บ่ แต่ว่ามันเป็นไปแล้ว <laughs> มันเป็นไปแล้ว เขาเจ้าไล่ออกจากห้องเช่าให้ไปอยู่บ้านเป็นหลัง เขาเจ้า มันเป็นไปได้ว่าเถอะ แล้วก็เป็นไปแล้วว่าเถอะ
ขนาดค้างค่าเช่า 2 เดือนติ
ครับ ค้างค่าเช่า 2 เดือน
ทั้งค่า บ่แต่ค่าเช่าเด้ ค่าน้ำค่าไฟพร้อม
ครับ นั่นล่ะ รวมๆ แต่ว่ามื้อนั้นผมว่า โอ้ย ค่าเช่ากับบ้านจ่ายอยู่เดือนที่ 2 กับว่ามีจ่ายเพิ่นอยู่นะ แต่ว่าบัดทีนี้ก็เลยว่า โอ้ย ก็ฮอดเดือนที่ 3 เพิ่นสิไล่ออก ซะเนาะ ว่าซั่นดอก มันไล่ออกก็เดือนที่ 2 กลับมาแต่แล่นงานมื้อนั้น เห็นแต่ไอ้แม่บ้านขนของตึงนั่งอยู่เนาะ ข้อยก็มา ข้อยก็ได้งานต่อแม่นบ่ล่ะ ข้อยก็มาฮอดแจ้งวันอาทิตย์ ยามมื้อเช้าข้อยก็ไปรับคนแล้วก็ไปส่งเขาเจ้าต่อเด้ นั่นล่ะ แต่ว่าเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องกันแต่มื้อพุ้นล่ะ <laughs> อยู่ แต่ว่ามีความเชื่อมั่นในตัวเอฟซีหลายเติบอยู่ เขาเจ้าก็ได้ เขาเจ้ากล้าให้อยู่อะนะ
เจ้าของบ้านติ
ครับ เจ้าของเปลี่ยนแปลงนะ เฮามองในแง่ดีก็ว่าดีขึ้น มองในภาพรวม มองในมุมบวกไว้เอาเถอะ
เอฟซีตัวจริงกันมาอีกแล้ว ตกลงนี่ เสื้อฟ้านี่บ่แม่นสัญลักษณ์เฉพาะเสื้อฟ้า
เป็นหยัง
แม้กระทั่งผ้าขนหนูก็ยังเป็นสัญลักษณ์เด้บ่ ถ้าเห็นเสื้อฟ้ากับผ้าขนหนู แสดงว่าเอฟซีตัวจริง
ครับ แสดงว่าเอฟซีตัวจริง
ติดตามได้ใน
เสื้อฟ้าแชนแนล
แนล
ครับผม
ยิ้มพี่น้องยิ้ม
สวัสดีครับ